คำใจนี่มาเลยก็เมียสงมาดิ หากเมื่อมื้อเช้านี่ก็มา
มาลิ่นเลยเลย
เออมาแล้วมาคอยที่จะเฮ็ดได้อยากให้คอยบอกเลยคอยบอกว่าคันว่าสิตั้งบกตั้งใจเลยไปว่าดมอ้ายหันอ้ายลงทุนให้ล้านนึงเดี๋ยวไปซื้ออันนั้น ซื้อข้าวปุ้นซื้ออย่างอยู่ซิโดมาแล้วมื้อนั้นมาเล่นไพ่เบิดอันนี้มันตัวนะเมียมัน
ชื่อกระปุ่นมาขายบ่
เออขายก็เบิดเล่นไพ่เบิด
เออ
ลำเลยถือมากันนี่จนมันมาเนาะอ้ายมันก็อยู่หั่นเนาะมื้อเช้านี่ก็มา หรือว่าใกล้ว่าไกลจังก็ว่าของตัวบวชแล้วบ่นั่นตะกี้ก็บวชบวชแล้วก็ไป
คันบวชแล้วไปยุ่งกับของไปนี่แหละมันนั่นเนาะ
เอออย่าไปเฮ็ดคือ
สบายดีเด้อพี่น้องเนาะสบายดีพี่น้องกันเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเนาะ เบิดสุหมองสุบอนพี่น้องเนาะเมื่อนี้เบาลีมาหาเพื่อนตู้ก้อนพี่น้องเนาะ หาตู้ก้อนก็ที่เมืองอะไรพี่น้องรถแล้วเด้อนี่ เออที่จอ ไปพี่น้องไปเบิ่งนำกัน อยู่เพื่อนบ่มันนี่ เฮ้ยอยู่เพื่อนบ่เด้เนาะ ลุงลุง
ยัง
เฮ็ดหยังนี่ดิพักลาปลาบ่
ฮะ
ลาปลาบ่
โอ้นะ
เห็นหยังชนะ
ลับไก่
โอ้ได้ไก่มาได้ใส่วะ ถ้ากินต้มไก่คนหรือวะนี่
ไปจังได
ฮะ
บ่นะบ่ทันอาบที่บ้านไทยบ่
เอออันนี้นี่นี่นี่ ได้แล้วไม่ก๊อกได้มั้นี่
เจ้าเจ้าเจ้า
ไก่ไม่ได้ใช้นะ
ไก่นี่แล้วไก่ขาวขึ้น
เฮ็ดพักเฮ็ดอะไรนะ
อยู่นั่นสิสิบกเอา
อืมลุงเชื่อไหม
อาบน้ำกันเร็ว น้ำบ่ทันได้อาบซ้ำ
บ่อาบลุงเชื่อก่อน
โหบ่ทันน้ำบ่ทันล้างเลยว่าว่าไทยมันเห็นเขาว่าว่า
บ่รอเขาว่าบ่รอ
ผีบ้า บ่แม่นเขาว่าว่าผีบ้าอะไรจะได้เขาจะว่าผีบ้าเขาว่า
อ๋อ ไปนุ่งเสื้อไปนุ่งเสื้อ
อาบน้ำก่อนกว่า
อาบอยู่ไสน่ะ
เด้น้ำตักอยู่ทางบ่อน
อืม อ๋อดีแต่พี่น้องเนาะญาติบ่รออีกได้ เพื่อนตู้ก้อนก็ได้ ป้าดอ้าวบ่ท้ายตอนกอกนี่
โอ้ยบ่ได้แนวเลยถ่ายไปเลยดิ
ป้าเด้อพักเจ้าหลายแฮง
ฮะ
พักเจ้านี่ ข่อยสิลกเมื่อปลูกได้บ่นี่
เอารถเอารถเอารถเอาไปปลูกรถ
บ่เตอ ข่อยสิลกเมื่อปลูกเด้อ
ฮะ
ข่อยอยากได้เมื่อปลูกอยู่
เอารถนะบึ้งขี่รถให้ดอกก่อนนะ
ฮะ
ไม่ขี่รถให้ดอก
อ้าได้บริเวณแล้วอันนั้นละ
มึงบังนัดไปถ่ายได้บังนัดนั่นเป็นเลย
ไปท่ายตรงนั้น
โคตรไปพูดมันเปลี่ยนจนเบิดแล้ว หลายบ่หลายก็ลองเบิ่ง
พอเด้อ
ก่อนก็ได้
เพื่อนตู้ก้อนนี่พี่น้องเนาะ
มันปลูกมันเป็นลายมันเป็นจนเบิดมันนั่น
พี่ลึกอะไรนี่ <laughs>
เป็นหลายได้นะ มากับเป็นปีกาย
เออพี่น้องเอ้ยเนาะ มาสัมภาษณ์เราก็ชื่อ อืม
หาแต่รถตื่นเลยนี่รู้
อืม
โอเคไหม เพลงเต่าป่ะ
เรามีเพลงพร้อมบ่เด่น
เต่าป่าหลังมันมีอองนะป่ะ
อ้าวไปว่าว่าฉันละบัด
เต่าของห้องอองมันเตะทาง
นี่เด้อพี่น้อง เครื่องของละลายมักนัดตัวชุกบ่มีบ่นี่พะโลกลอกกินนี่
มันบ่ทันชุบเด็กเก้าคุณจะชุบแล้ว
ว่ามึงหุ่งก็มีหั่นน่ะพี่น้องดูอหลี ดูบ่ อยู่ให้อยู่นา รถ รถเจ้าคือบ่ขี่จังเทื่อ เพแล้วมารถเจ้าน่ะเนาะ
เฮแล้วแล้วหัวเทียนมันแข่งตายบ่ได้ที่แต่เฮงแล้วบ่มีเงินแต่เงินเนี่ยเอาเงินมาให้หน่อยกว่าบ่ได้แปลงรถนี่
ถือเลขบอกเลขก็บ่ถือ
บอกเขาเรียกพวกเขาเรียกเสือ
บอกจะจะบอกเขาเลขเสือบ่
เออบอกคุณว่าแล้ว
บอกเลยปิดเอาผักมาปลูกพี่น้องเนาะ บัดค่อยสิเมื่อค่อยสิลกเอาผักมันเชิมเมื่อชักไว้น่ะเด้อ
พักเทียนเจ้าหู้บ่ประวัติเขาเป็นมากกว่าพักเทียนนั่น
บ่ฮู้แล้วเนาะ
ใส่นมนะ
ใส่นม
เออนายใหม่ๆใส่นมอย่างนมใหญ่นะ
เอาไปผู้ใดที่เอาผักเสริมใส่นม
มีท่าไม่มีที่ฟังบ่
อืม ใช้กินข้าวกับหยังนี่จะกินข้าวกับหยังนี่
เขาเนี่ยยังท่านได้คนสิลามไก่นะ
สิลามไก่
เอาเดี๋ยวรู้เรื่องเขาดูกันท่านมาเนี่ย
ลักมาบ่ไก่น่ะ
ฮะ
ลักเอาบ่
ไก่บ้าไปลักพุทโธ แล้วแต่เขาไปลักไก่ไก่คนบางรายนั่นไก่ยังขึ้นไปตัวขึ้น ลักไก่ขาไป แล้วเกิด ยางแห้นยางยังฮะนะมันเกิดไปแล้วเป็นเครือแห้น เดี๋ยวนี้นี่คนบ้านคนก็มีนี่ตายผู้นึงนี่เล็กน้อยนะ
ตายนอนหยังน่ะ
มันเล่านะคนก็บอกฟังมันเล่าว่าไปตัดเครือนั่นแหละ อยู่มันไปอยู่หินเฮิบ อยู่วังเวียงกาซีแล้วมันไปอยู่น้ำเอามันไปตัดเครือแล้วมีคนในบ้านนั่นว่าฟ้าฟ้า ตายแล้วไปฝังฝังแล้วฟ้าฟ้า
แล้วผ้าผ้าลีบ่
บ่เห็นคนบ่เห็นมันเว่าว่าเจ้าแม่นอลีเนาะมันจังเว่า
อืมเอานั่งก่อนนั่งก่อน สิถามเรื่องแฮนนี่
เออเออ
เล่าสู่ฟังหน่อยเด้อ
เออโดยโดยโดย
เพื่อคนรุ่นหลังบ่ฮู้นะ
เออ
หาหยังบัดนี่
วีก่อนนี่
หาวีผม ที่ให้เราเล่าเรื่องแฮนสู่พัง ต้นแฮนเพิ่นว่าเนาะพี่น้อง
เครือแฮน
เครือแฮน
เออแฮนยักษ์
ปู่เยอะย่าเยอะบ่แม่นตำนานเด้อปู่เยอะย่าเยอะ
อ๋อมันบริเวณตำนานแล้วมันอันนั้นได้ตั้งเป็นตัวจริงแล้วได้นี่นะ แล้วเขาจะว่ามาปากแต่คนไทยเหนือเขาจะว่าเออมาเยอะเมื่อเยอะมาจากหันแล้วมาจากปูเยอะยาเยอะบักเครือเฮนนั่นนั่นแล้ว
มาเยอะปู่เยอะย่าเยอะนะบ่
เออมันก่อนจะได้ใส่ปูเยอะยาเยอะได้ชวนกันเมื่อเวลาบักนะเมื่อชะเยอะยาชะเยอะว่าที่นะ
อืม มีตำนานคู่อันเนาะ
เอ้ามีแล้ว คันบ่มีตำนานนี่คืออัน เป็นหูหนวกกินฟ้านี่มันบ่มีตำนานนั่นนั่นเราไปก็ซื้อตัวกันอันนี้นั่นเด็กน้อยสิเอาไปเฮียนบ่ได้ตัวนี้นั่น
หูหนวกกินพาน
เออ เขาตัวกันนี่นั่น ตัวให้เขามีหัวคิดแล้ว เดี๋ยวพ่อถามว่าเฮ็ดตัวนึงบอกเฮ็ดตัวนึงบอกตัวนึงเฮ็ดตัวนึงแล้ว
อืม
คือคันพ่อคันคันพ่ออยู่เฮ็ดหูหนวกคือลูกมาถามนี่ พ่อกินข้าวกับหยังวะเนี่ยโอ้ยมื้ออื่นนี่สิมื้อบางทีพ่อไปเก็บเงินลูกได้นี่ลูกถามเนาะเห็นบ่กระเป๋าเงินมาโอ้ยไปตลาดได้บ่สินะ นี่นั่นแหละเขาหูหนวกกินฟ้านตัวกินกันเขาว่าบ่ให้เราตัวนี้ไงมันบ่ถูกต้อง
บ่ บ่ บ่ตัวกัน
ความตัวกัน มันบ่ดี
หายังนี่
ฮาวี
บ่ได้ไหวเดี๋ยวนี้ เราหวีได้เอาไว้
เราเราเราประวัติอันผู้เยอะยาเยอะนี่บ่
เออ
เออแต่ต้นมันเป็นนี่เนี่ยเบิ่งก่อน โอ้แต่หึงนี่บ่จื้อกันนี่โอ้บัดจื้อบัดบ่แล้วมันผิดพลาดกัน
วีผมก่อน
บ่พลาดแล้วมันจื้ออยู่บ่
สิจื้ออยู่บ่
จื้ออยู่ กับโนเฮ็ดโนเฮ็ดคือกัน มันของขวงโนเฮ็ดนี่ มันเป็นของเป็นราคามันเป็นของผียักษ์
กองพินจังไว้
ผียักษ์นี่แล้วผียักษ์กับตัวเฮ็ดนั้นมันอยู่นะมันอยู่นำเขามัน
ได้ต่อยอยู่ว่าชื่อมาแล้วนี่
ฮะ
ต่อยเป็นอยู่บ่
ตัวลิ้น
ฮะ
เอาเงินให้เสียเนี่ย
นั่งลงก่อนนั่งลงก่อน
เราก็เราก็เข้าทายแล้วเดี๋ยวนี้
บัตรคือคือออกเลขทิ้งใช่นะ
เสือกับสิงกับพี่น้องกันเนาะมันไปกันแล้วศูนย์ห้าศูนย์หกมันขึ้นเลย
บุญทึก
ซื้อขึ้นซื้อลงเนี้ย
มื้อนั้นบอกเลขนกแล้วผัดออกเลขขลาดออกเลขอีกแล้ว จะงวดแล้วบ่ถึกนี่
เรางวดมันขึ้นเขาแล้ว
เจ้านอนบ่ได้ผันบ่นอนกลางคืน
เป็นยังบูครับนอนบ่แล้ว คือเห็นลูกคือเห็นเมียนี่ก็บ่นี่จ้าจะได้บู
จะคิดเห็นเขาอยู่จังเขาบ่คิดเห็นตัวเอง
แล้วจังหวะนี้
พักแล้วแค่นั้นแล้วเจ้าจิมกจะยังนะ
ลามเนาะโทษสิลาม เบิ่ง
ลองดูลองลามมึงดูสิเบิ่งนี่
มันบ่มีบ้างอะไรก็ลามใส่ปงเขาแต่ก่อนพูดเคยเคยลาม
อ่า
อยู่เด้อ อยู่พุ่นเขาลามอยู่พุ่นเขาลามมันเขาลามใส่นั่นนะ ลามใส่อัน นี่คนสิลามใส่ปงเบียน มีดับบ่
ละ ลามฟองเบียร์กับสิบเอ็ดพัน
เป็นไง ปงปงมันบ่มีว่าปงเก่ามันนั่นนะ ถ่ายมันเขาหัวขวัญนี่มันปงเปื้อนพวก นั่น ปงนี่ก็ได้
เจ้าเคยลามแค่นี้บ่แต่เก่า
เออล่างแล้วนี่ นี่ ผมถามเลย ที่จะได้ลาม
อืม
อันว่าอันเป็นของกัน เบ็ดว่าพวกก็มีหมัก
กระตุ้มกระติ้มน่ะบ่
หมัก หมักจะเขาเอิ้นหมักแค้นหมักหยังก็
มากระบ้า
บ่แม่นนะเพิ่นแขวนเอาคอเพิ่นน่ะนะ
ลูกประคำ
หมักแค้นหมักแค้นเพิ่นหมักแทนหมักไปซักอันแขวนยาคูหมักแขวนน่ะนะ มันเป็นมันคือหมักน้ำคลองนี่หมักแค้นหมักไปจังหมักแทนหมักไปจังก็เขาเอิ้น
ไผสิแขนมาแขนมากระบ้าแล้ว
หมักกระบ้ามกันใหญ่อันนี้หมักสัมปูมือนี่หมักจังเขาเป็นห้อยเป็นห้อยตุ้มแขวน
ลูกประคำ
เอออันนั้นมันมันบนบุดีแล้วมันมีแต่ละหมากในหมากนิ่งตัวเสน่ห์ก็มีหมากนิ่งตัวเป็นผีปอบก็มีหมากนิ่งตัว ว่าตัวเก่งก็มีเด้แต่ละหมากเพิ่นเศษมนต์ใส่เนาะ มันได้ถือหมากมันเก่งนี่ก็ใจกล้าใจหาญถือหมากตัวก็มีอยู่หั่นมันมีปัดครบมันมีจักหน่วยบ่ฮู้เป็นร้อยพุ่นบ่
มีคนหมักตัวบาน
เอาตัวก็อยู่หั่นตัวต้มตูนบัดนี้เจ้าไปเอานั่นมาพวกเฮียนพราหมณ์พวกเขาถือพุทธนี่มันมัน
พวกตือพูดพูดนี่บ่สมควร
พุทธ
อันนั้นบ่
เออบ่ให้เฮ็ด บัดนี้เจ้าไปเฮียนเนาะเจ้าไปเฮียนเห็นเจ้าเอามาเจ้าเอามาเจ้ามาเผยแพร่มาสอน เจ้าซิกออกมาเห็นบ่
เป็นปอบบ่
บ่เป็นปอบเจ้าได้มีวิชาอยู่บัดนี้เขาไปซักหมึกซักลายแต่เจ้าเป่าใส่ ราคาลายหนึ่งเป็นสี่ห้าพันบาทเมื่อเขาซักในตามลูกหลานเขาเล่าสู่ฟังนะ อันนั้นนะอันไปเฮียนนั่นซักลายซักอย่างว่าคงว่า เหาะเหินเดินอากาศได้นะ
แต่บ่ได้แม่น
เอาซักมาก็เป็นปอบอยู่บ้านก็เป็นปอบนี่บ้านคนมีสี่ห้าคนเรียนมาเป็นปอบยังพอได้นี่นี่ลูกชายก็ยังตายลูกปีนี้ก็ตายปีกายนี่ก็ตายมันมีความจริงนี่นะ
เว้าเว้าเว้าคำชื่อครับถ้ารักษาบ่ได้นี่ก็เป็นปอบแม่นบ่
มันสิหักษาได้บ่แนวเฮียนมันของฮ้อนของไหม้ดึงนุ่มหมู่บ้านนี่กับหมอนี่ก็มานี่มีว่ามีกับบิ๊กไปไปมาตัวเอาเงินเอื้ออีกนี่หักตัวหมู่บ้านไปซื้อดีเลย ล้านหนึ่งไปว่าสิค้าขายเลยก็เบิดหรือว่ามาให้จนมันมาเลย มันลิ้นมันคอยว่าอย่าไปเฮ็ดอย่าไปเฮียนว่าที่เพิ่นเป็นสุดงนั่นนะ ว่าบวชอยู่วัดนั่นนะ
โอ้บวชแล้วไปธุดงค์
เออไปเลยเพิ่นเอาให้คำใจนี้มาเลยก็เมียสงมาดิ หักเมื่อมื้อเช้านี่ก็มา
มาลิ่นเลยเลย
เออมาเลยมาคอยที่จะเฮ็ดได้อยากให้คอยบอกเลยคอยบอกว่าคันว่าสิตั้งบกตั้งใจเลยไปว่าดมอ้ายหันอ้ายลงทุนให้ล้านนึงเดี๋ยวไปซื้ออย่างนั้น ซื้อข้าวปุ้นซื้ออย่างอยู่ซิโนมาแล้วมื้อนั้นมาเหรียญไพ่เบิดนี่มันตัวนะเมียก็
ชื่อกระปุ้นมาขายบ่
เออขายก็เบิดเหรียญไพ่เบิด
เออ
ลำเลยถือมากันนี่จนมันมาเนาะอ้ายมันก็อยู่หันเนาะมื้อเช้านี่ก็มา สิว่าใกล้ว่าไกลฉันก็ว่าของตัวบวชแล้วบ่นั่นตะกี้ก็บวชบวชแล้วก็ไป
คันบวชแล้วไปยุ่งกับของไปนี่แหละมันนั่นเนาะ
เอออย่าไปเฮ็ดคือลูกคือกันนี่เวลาบวชเวลาอย่างเวลาเขาสอนนี่เขาว่าโอ้ยตัวนี้แหละมันเหาะเหินเดินอากาศได้มันคงมันอย่างย่าอยู่ไปเฮียนเทลูกเอ้ยลูกพอ
บ่แม่นบ่เจ้าวะ
มันสิแม่นอย่างมันมีแต่มันฆ่าตัวเองมันมาแล้วมันฮ้อนมันใหม่มันกินตัวเองมันพาให้ใจขึ้นใจคองมันเฮ็ดอย่างบ่ได้ลูกเอ้ยนี่นะเฮ็ด
ของดำบ่
วิชาเขามนเขาเจ้าว่ามันง่ายบ่เขาเป่าเขาเสียที่สั้นเขาบ่ฆ่ากันหลายคนนี่เป็นเจ้า
บ่แม่นบ่แม่นมีแต่แมวบ่มน
แล้วก็มีนั่นก็มีพวกกัน
ลาวเฮานี่บ่มีบ่จ๊ะ
ลาวเฮานี่กับคันพวกในถือศาสนาพุทธนี่บ่มี หากลาวเฮาบ่มีไปเฮียนนำเขาพวกนั้นมาให้เฮียน
คนมักเฮียนจังไปเฮียนเนาะ
เอออยู่บ้านข่อยจะคนเลยรุ่นมานี่เป็นปอบเป็นคนนับมือหนึ่งหมอโย่เนาะสองหมอเอี้ยมนี่สามนี่พอจันโทษปีปอบใหญ่สามแล้วก็สี่ หมู่บ้านนี่ก็ตายพุ่นห้าหกเจ็ดสิบปลายแล้วบ้านข่อยที่เขาไล่หนีไปอยู่คำกบก็ตายอยู่คำกบก็มี
เออเขาไล่หนีไปอยู่กับกบเลย
อยู่คำกบนี้เขาบอกเอานี่สองคนอยู่บ้านอ้ายข่อยนี่ก็เป็นหมู่ข่อยว่าวเนาะ สองเทื่อแล้วกินคนไปไล่อยู่พุ่นฮดเขตพุ่นว่าว อันนั่นแหละเขาไปเฮียนเอาแล้วเขาบวชเลยบวชเลยไปเฮียนเอาอยู่มาไป
รักษาบ่ได้เนาะ
รักษาว่าได้กินคน
มีแต่คนบวชบ่ส่วนมาก
เออมีแต่พวกบวชเลยเฮียนเอาพวกบวชแหละอันนี้เราวีซ่าคมเรื่องเป็นปอบเป็นก้ายนะเอาน้ำพวกบวชเบิดพวกบวชเอามาให้เบิดคืออยู่บ้านเขานี่กินยาก
ขล้นดีกว่านี่เจ้า
บอกมัน พูดเองว่าตรงนี้ นั่นดอกลูกเอ้ย
อืม เจ้าเคยเฮ็ดเนาะนี่เนาะกินเลย
ลามแล้วลามพูดเขาลามใส่บ้างอยู่บ้านทุกคนเหรอบ้างแล้วลามใส่บ้าง
เออจะบ้องเจ้าไปสอนหนังสือนะ
เออ
ภาคภาคละพวกกระป๋อมก็ยังลามได้บ่
ได้เบิดลามใส่บ้างไม่เฮียแล้วก็พักกันกินแล้วก็ม่วนแล้วอยู่น้ำอยู่นะไปปล่อย
ซุ่มแซวกัน
ชุมแซวกินน้ำต้มกลางคืนมานี่ ลง
น้ำต้มต้มไปได้นะ
ยาล่าอย่าเกินยาล่าเจ้าบูฮู้หรอกใบมันคือใบเหมือนแอนี่นะเอามาแล้วก็มา ต้มกินแล้วก็ล้มกันแล้ว
เมาคือกันบ่
บ่มันบ่อยากนอนคุยกินก็อยากนอน
มันบ่แม่นน้ำกระท่อมบ่
บ่แล้วมันใบล่าเขาขายมันบ่แม่นกระท่อมมันบ่มีพิษอย่างหรอกมันฝาดซื่อเป็นใบเหมือนแอนะเป็นยาซาเขาเอิ้นซานะ
อืม
นั่นแหละ นี่
ชา
เออเขาเอิ้นซาเขาเอิ้นยาล่าล่ายามนี้เขาเริ่มเลยเริ่มปิดเลยมันปงไหม้แล้วเขาก็ ปิดมาเขาก็คั่วใส่หม้อเขาแล้วหม้อค้างเขาแล้วก็ มาแล้วก็ต้มแล้วก็อัดใส่บั้งไว้แล้วขายแล้วก็ต้มกินกลางคืนมาก็ไปลิ้นชุ่มกันแล้วก็เย็นน้ำแล้วก็เว้า เขาบอกว่าอย่างพวกนั้นเขาว่าแต่เรื่องม่วนเรื่องอย่างและเรื่องเขาไปหานกหานูนะ
เขา ร้องรำทำเพลงคือกันบ่
เขาก็บอกคือเฮาแหละเขาก็ เขาก็ร้องเพลงเขาจากงาปลาแวแกโลงาแกไก่อายุเขาร้องเป็นพระเยซูนะพวกนี้นะ
บ่แม่นพระเยซูดอกภาษาเขาน่ะมา
ภาษาเขาพระเยซูเอามาภาษาเขาลาวีไปเลย
อันอันนั้นเด้อัน เขาก็พังเพลงคือกันกับบ้านเฮานี่บ่
ฟังเขาก็ฟังอยู่แต่เขาเขาบ่เข้าใจ
อ้าวเขาสิพังกันยังซะ
เอาฟังเอาทำนองเอาเดี๋ยวเจ้าฟังเพลงฝรั่งด้วยฉะนั้นเจ้าฟังเพลงสตริงแล้วมึงเจ้าก็ม่วนน้ำเขาแล้ว
เออ ม่วนนำเขาบ่บ่
เออจูเจ้าก็ฮู้ยังคือบักสั่งไมเคิลแจ็คสันบนห้องเลยเป๊ะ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 บนห้องอยู่แต่แล้วก็มือมันตะงุบแต่ค่อยแล้วเขาเลยฟังแล้วก็ม่วนน้ำเขาแล้วก็ราคามันก็สูงแล้วนะฮู้น้ำเขาจักแล้วพวกฮู้อังกฤษ
พวกพังเพลงอังกฤษได้น่าจะเข้าใจ
เออเขาจะฮู้คือกันเขาก็ม่วนแต่เขาก็ม่วนน้ำเสียงทำนองเขาแล้วเป็นฟังเพลงอินดอกอินเดียแล้ว ม่วนเต้นน้ำเขาแล้ว
เออ
เต้นอย่างเต้นคือไก่สักตายได้แล้ว ใส่ดึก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 แล้วนี่พวกผู้หญิงวัยรุ่นน่ะนะเห็นเขาเพลงสตริงมาแล้วก็เปิดแล้วก็เต้นเลยเหมือนไก่สักตายเขาเอิ้น
บ้านเจ้าคือว่ามีบุญบ่
นี่แล้วเขาเฮ็ดแล้วบุญบุญสมโภชพระบอกเดี๋ยวมืออื่นมือฮื้อพุ่นเนาะ
มีบุญดูเลยเนาะบ้านเจ้าเนาะ
บ่มีแต่บุญแจกแต่ละปีมีนะวะบุญนี่นี่มีมีปีกายก็มีคนเพิ่นเฮ็ดเขาเฮ็ดบุญประจำ
เจ้าก็ไปขึ้นระวงน้ำเขาอยู่อะ
มันกายยามแล้วพอมันนั่นแล้วมันเฒ่าแล้วมันหาหกสิบน้ำยาแล้วมันขึ้นทนน้ำหลอกน้ำวงเลย
ห้าสิบ ห้าสิบปลายเนี่ยว่าเจ้าไหมเนาะ
เออห้าสิบปลายแล้ว ข่อยเกิดหกสิบเก้านี่ข่อยเกิดหกสิบแปดหกสิบเก้า
เดี๋ยวนี้ปีสองพันสิบห้าหกสิบเก้าแล้วมันเท่าไหร่ล่ะ
อ้าว ห้าสิบห้าปีข่อยว่า
ห้าสิบห้า
ห้าสิบสี่
ยังบ่เฒ่าเนาะ
บ่เฒ่าบ่ทันนี้
สิเฒ่าจะได้ ห้าสิบห้าปี
ห้าสิบสี่ จะได้ลดลงอีกห้าสิบสามแล้ว
อ้าวสิรุด
ไล่ย่อเขาไล่เดือนบ่ถึกนี่ข่อยไปเกิดเดือนนั้นเดือน หก เดือนนั้นเดือน ห้าสักกุน มันเป็นเดือนหกแล้วเดือนหกแล้วมันเกิดผิดเดือนนี้พอจุดบ่ถึกนะ
จดบ่ถึก
อืมเพิ่นเราเป็นจานได้พอข่อยนะ เป็นจานเราเสียเคาะบูชาเนี่ย เก่งเลยอยู่บ้านเขตนี้เขาฮู้เบิดแล้วคันว่าจันต้นนี่เขาฮู้เบิดแล้วไปหาเสียเคาะกินตัวนอกตัวในปลาคอตัวใดกูก็โต๊ะออกเบิดเนี่ย
เราไปเจียเคาะ
เสียเคาะแบบว่าคนนี่หมู่หนึ่งห้องบ่กะ มันจะ
แบบว่าเรา มันถ้าพ่อเจ้าเราเคยอันแบบว่าเป็นเรื่องเจียเคาะนี่เราเป็นเนาะเจ้าบัดบ่ได้เฮียนนำเราบ่จ้ะ
บ่แล้วไปมีแต่ให้เราแล้วก็เราเฮ็ดว่าบ่ถึงไปสู่ขวัญแล้วบัดนี่นึงข่อยไปเว้านิดนึงมันบ่ถึง
เจ้าได้จังสิฮู้ว่าเราว่าบ่ถึกเราไปเฮียนมา
อ้าวบัดว่าเว้ยเจ้าจะได้ไปลิ้นงัวแม่ลายเจ้าจะได้ไปลิ้นควายไม่ตู้มันสิไปลิ้นได้บ่งัวแม่ลายนั่นมันควายไม่ตู้นั่น
มันเป็นคาถาแล้วเนาะ
มันบ่แม่นคาถาความเว้า โยกใจกัน เรียกว่าเอิ้นเอาขวัญ
เออ
ว่าเพิ่นจะว่าว่าชวนกะซีคือกัน สีมือนี้มือดีมือมีทางเพิ่นเอิ้นน่ะลุงคำขึ้นแทงเขาเว้าว่าเป็นน้ำขวัญว่ามาเยอะขวัญเอ้ยแล้วขวัญเจ้าไปตกน้ำ
เจ้าเจ้าเคยสูตรบ่ก่อน
ส่วนเบือกนางอามก็ให้มามื้อนี้วันนี้ขวัญเจ้าไปตกน้ำส่วนข้ามนางไอก็ให้มามื้อนี้เอ้าพอว่าถึง มันได้บอกพิษบ่ดีมันพวกชูนะข่อยให้เพิ่นข่อยอายุหกปีแล้วข่อยยังจื้ออยู่เนี่ย
เจ้าหกปีก็ให้หมู่ได้ล่ะ
เอาให้พอแล้วพอว่าว่า น้ำเพียงบกเจ้าขอเพียงยังน้ำเพียงพังเจ้าขอเพียงลอยเพิ่นว่าน่ะมันบ่ถือได้พอเอ้ยฮอดจำโดยว่าพอพอมันบ่ถือว่าได้เอาเจ้าขำน้ำมีผู้จูงแขนนางเจ้าขำทางมีผู้จูงแขนหลานอนงะขามีผู้คันโกยขึ้นขี้
อ้าวมันนั่นก็มันก็นั่นแล้วๆเนาะโคยเกินขี้แหละ
เอาเจ้าบ่เจ้าบ่ฮู้ได้ ช่วงมือตียัดใส่อยู่ใต้สะบือบักอือคือปลดลงยาซ่าปานได้ขึ้นสันฟ้าสมบูรณ์
<laughs>
เจ้าขามน้ำไม่มีผู้จูงแขนนางเวลาเจ้าเอาลูกเอาผัวเนาะให้ผัวจูงแขน เจ้าขามทางมีผู้จูงแขนหลายบ่
เออ
นอนงาขาข้านก้อยขึ้นขี้กะเฮือจักกันเด้มันนอนงาขานอนงายในบ้ายขึ้นขี้สองมือตียัดใส่กับใส่เกิบมาเด้
บ่แม่นดอกค่อยว่าน่ะ
เอาสิเป็นจังซี่บ่แม่นเจ้าใส่เกิบซุบเจ้าสองมือตีบุตีเจ้าสิบ่ยัดใส่บ่ นี่
<laughs> พระจ่าเนาะเพิ่น
เอาเขาเป็นเปตัวพุ่นก็มาเปพี่แล้วเจ้าบ่เข้าใจเนี่ยไหนมันจังให้กันนะ
เออ
เป็นคนทวายเจ้าแล้ว เสียกแพ้แว่แย่หูหนังผู้หญิงมักว่าแต่อันนี้นั่นบ่แม่นเพิ่นเว้าตัวพุ่น
เสียกแผแว่แย่หูหนังแล้วมันแล้วมันหยังล่ะนั่นน่ะ
ผู้ ผู้หญิงมักกันแล้ว
ผู้หญิงมากน่ะแล้วมันเป็นหยัง
เอาก็ตั้งหูนี่ตุ้มหูนี่
เออแม่นแม่นแม่น
ก็มันเสียกไปแวบกันเย่หูหนังเนี่ยผู้ชายบ่ใส่บัดนี้ผู้ชายก็มักเลยใส่เลยหูตุ้มหูนี่มันเปลี่ยนแล้วนี่เปลี่ยนฮ้อนเป็นหนาวเปลี่ยนหนาวเปลี่ยนฮ้อนได้เลยเดี๋ยวนี้นั่น
แสดงว่ามันมันก็มีเหตุและผลของมันเนาะแต่ละอันเนาะ
มันวัยรุ่น เออเสียกไปแวบเย่หูหนังผู้หญิงมักก็ตุ้มหู กับผู้หญิงก็มักกันนี้ บัดนี้บัวบานอยู่ในสิ้นของกินบางหัวหันนี่ดูดกินแต่น้ำคายทิ่มแต่เอ็นนั่นนี่มันมาแต่อันนี้เดียว
มันยังจ้ะ
เอาก็แมงภูมันตอมดอกไม้เห็นนี่
เออ
บ่เข้าใจว่าแมงภูตอมดอกไม้นั่นตอมเกสรดอกไม้นั่น
อืม
มันบ่
สองมือตีแล้วละยัดนี่เกิบเนาะ
เออเกือบซบเฮาไว้แล้วสองมือตียัดใส่เวลาเขาสิใส่เกือบซบนะเขาต้องตีออกแล้วก็ยัดใส่ ก็นอนหงายบ้ายขึ้นขี้ก็เฮือจักก็ได้มันหงายอยู่แล้วเขาก็ขึ้นขี้แล้ว
บ้าน บ่แม่นเนาะอัน
บ่แม่นว่าแต่คนเชิงกันนะว่าแต่แนวเดียวว่าเราบ่เข้าใจเนื้อในมัน
คือ ละเลยให้เพิ่นบัดนี้เนาะเจ้าก็ได้
เอาผู้ถวายแล้วแต่มีอะไรอยากให้ ว่าเราถวายได้นี่ว่าแต่แนวเดียว
ว่าแต่เราทะลึ่งเนาะ
ว่าแต่เราแต่เรื่องว่าแต่เราว่าเกี่ยวแต่นั้นแล้วบัดแล้วบัดขึ้นเบิ่งได้ไหมมันบ่ได้แม่นนะ
อืม
มีเดียวกับ สั่นขาคืบขนึบเข้าหูดังแล้ว
แม่นหยังล่ะ
โยกไปโยกมาก็น้ำขาวแตกออกแตกออกกันแล้วสองข้างกันนะ แปรงฟันนั่นเด้
เออ
สั่นขาคืบแล้วแย่หูน้ำนี่ก็โยกโยกโยกไปโยกมาก็น้ำก็แตกออกในสองข้าง ว้าอันนี้เราว่าเราไปทีนึงแล้ว
แบบว่า มัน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 มีเหตุผลของมันแต่ละอัน
เอาก็มันมีเหตุผลแล้วก็เขาคิดเขาสำนึกเห็นแล้วตัวนี้เป็นนี้ตัวนี้เป็นนี้จะมาทวายกัน อย่างว่า
บัดหมอบ่จักละว่าให้
บางคนก็ ว่าให้บางคนก็หัวว่าเป็นความว่าลิ้น เดี๋ยวกับเขาอันนี้แล้วเขาอันเฮ็ดอันในครูทวายนักเฮียนั่นแล้วมันมีได้นี่ท่านเขาบุเรามาเนี่ย นักเฮียนแต่ระบบเก่าเน่าเหม็นหมดแล้วนี่นะในครูญาแม่ตะกี้มันมีคุณแม่เนาะสอนนักเฮียน คุณแม่ขน้อยอยาก เพิ่นสอนตะบิดพวกหลานเอ้ยพวกน้องเอ้ยพวกน้อยถ้าว่าปวดไทยเบาเฮ็ดแนวนี้สี่มือขึ้นเนาะ ถ้าว่าปวดไทยนักก็เฮ็ดแนวนี้ เออ บัดนี้มันนักเฮียนหมู่นึงมันทั้งปวดนักทั้งปวดเบา มันจะให้มันเฮ็ดแนวไหนมันกับคุณแม่ นี่นี่นี่คุณแม่นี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 ่ก็แล้วเป็นไผเป็นผู้ผิดผู้ถือไปเป็นดีดหูเขา บัดนักเฮียนถามมึงไผบอกมึงว่าเอาคุณแม่สอนเนี่ย ไทยนักเฮ็ดแนวนี้ ไทยเบาเฮ็ดแนวนี้ขน้อยมาทั้งนักทั้งเบาใช่ขน้อยเฮ็ดได้ไหนแต่แนวนี้มันบ่ถูกบ่นี่ก็ผิดโอ้ยผิดอยู่กับข่อยเองนั่นแหละเนี่ย ตูไปสอนเขาแล้วมันเขาตอบถูกแล้วได้แล้วเขาสอนแนวบ่ดีจะไปสอนสอนเด็กน้อยเขาเฮียนนี่
เขาจื้อเนาะ
โอ้ความทรงจำสมองเขาเบิ่งข่อยไปสอนหมู่เสือนี่ ผีได้บ่ข่อยสอนนะเหมือนข่อยเว้าเหมือนข่อยคุยได้ลูกเอ้ย ไปคนลาวบ่มีจักคนข่อยไปผู้ที่เจ็ดเขาหนีหมด
เขา เขาเป็นผ้าขาว
เออเอาเอานั่นเอา บวชบวชแล้วบ่เอาบ่ได้อันนั้นบ่ได้เทหัวแล้วเอา ผ้าขาวซุบ ชุบหัว ผู้คนนั้น แล้วก็ว่านับถือศาสนาเพิ่งหักกินเพิ่งพวกนี้ว่าถือศาสนาพระเจ้า นับถือศาสนาพวก
ถ้าธนาเพิ่งไม่ได้กินเพิ่ง
เอาก็พวกถือเพิ่งเนี่ยเขาก็บ่ให้เอาเพิ่งเอาอย่างแล้วว่าบัดนี้พระเฮาไปถือพุทธเขาเอาได้บ่พุทธนั่น